สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำแขนเสื้อแขนถ่วงกันนะคะ เอ่อ เรามี เสื้อคอถ่วงแล้ว เราก็มีแขนถ่วงด้วยค่ะ ให้เรากดรอยจาก แพทเทิร์นมาตรฐานมานะคะ ดิฉันจะโชว์ใน ผ้าสีดำนะคะ จะได้ดูง่าย เมื่อได้มาแล้วให้เราเขียนชิ้นหน้า และชิ้นหลังนะคะ ให้เราวัดความยาวตามที่เราต้องการค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ หรือว่าแล้วแต่แขนของแต่ละคนค่ะ จากจุด หัวแขนนะคะ ให้เราวัดออกไป หก เซนติเมตรทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ ห้า เซนติเมตร ห้า เซนติเมตรนะคะ หก เซนติเมตรสองข้าง แล้วก็ถัดลงมาก็ ห้า เซนติเมตรค่ะ จากหัวแขนเราก็วัดลงมา ห้า เซนติเมตรจุดแรก จุดที่สองก็ ห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วให้เราโค้งค่ะ ใช้ไม้บรรทัดหมุนเอาก็ได้ค่ะ โค้งนิดๆ ในส่วนนี้เราจะตัดแยกนะคะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็โค้งอีกค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ ขั้นตอนที่สองให้เราตัดนะคะ ดิฉันจะไปตัดในกระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนการทำในกระดาษ ให้เราตัดในส่วน ส่วนนี้ค่ะ ตัดกึ่งกลางลงมาก่อนนะคะ กึ่งกลางนี้ค่ะ ตัดลงมา อย่าให้ขาดจากกันนะคะ ในกระดาษมันมองไม่ค่อยเห็น ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดจากจุดจุดนี้ค่ะ ลงมาถึงจุดนี้เว้นวรรคไว้สัก ครึ่งเซนติเมตรก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัด ตัดให้เป็นรูปแขนเลยค่ะ หลังจากนั้น ให้เรานำกระดาษมาสักแผ่นนะคะ มาวาง เนี่ยค่ะ ก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ สมมติว่าเป็นกระดาษ ก็ให้ตัด ให้เขียนไว้นะคะ หลัง หลัง หน้า หน้า แล้วให้เราตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราแยกแบบค่ะ สมมุตินะคะ เราก็ตีเส้น ผ่าศูนย์กลางค่ะ สมมติว่าเป็นกระดาษนะคะ ให้เราตีเส้นยาวไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะวาง แทรกกระดาษ จากจุดนี้เราก็วัดออกไป เจ็ดเซนติเมตรนะคะ เจ็ดเซนติเมตรจุดแรก เราก็วางกระดาษค่ะ เจ็ดเซนติเมตร ส่วนที่สอง เราก็วัดลงมา แปดเซนติเมตร ทั้งสองข้างค่ะ เราก็วางกระดาษอีก โดยที่ว่าให้ แขนสมดุลกันนะคะ พอจุดที่สาม ก็แปดเซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แล้วให้เราใช้สกอตเทปนะคะ ติดไว้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วให้เราโค้งเส้นใหม่นะคะ โค้งเส้นแขนนะคะ โดยที่วางกระดาษให้สมดุลกัน ให้เส้นเชื่อมกันนะคะ ให้ให้เป็นรูปวงแขนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วให้เราติดสกอตเทปนะคะ แปดเซนติเมตร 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 เมื่อเราติดสกอตเทปเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ รูปที่สำเร็จแล้วเราก็ติดสกอตเทป แล้วให้เราตัด ตัดรอบเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอวางผ้าแล้วจะเห็นเป็นหัวแขนค่ะ เมื่อเราจะวางผ้านะคะ ทำในส่วนของแขน ให้เราวางผ้า ตามเกณฑ์ของผ้านะคะ แล้วก็ส่วนของปลายแขน ที่เป็น เหลี่ยมๆอยู่อะค่ะ ให้เราเวลาตัดผ้าให้เราตัดตรงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องตัดไปตามอันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะแต่งเวลาที่เราทำแขนได้แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดไปแบบนี้เลยนะคะ ตัดไปตรงๆอะค่ะ แล้วก็รอบแขนก็ สักหนึ่งเซนติเมตรนะคะ โดยรอบ แล้วทีนี้พอเราตัดออกมาดิฉันจะสมมุตินะคะ ก็จะจับจีบ จีบช่วงนี้ค่ะ ถ่วง เนี่ยค่ะ จะถ่วงกันอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็จับจีบขึ้นไป ก็พอได้ออกมานะคะ ก็จะได้เป็น หัวแขนแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น เป็นแขนที่ว่าจะมีถ่วง ถ่วงสองชั้น ก็ตามแบบที่ ที่โชว์ในภาพอะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบถ่วง เนี่ยค่ะ ก็สวยน่ารักดีค่ะ การทำมันอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่า เวลาทำออกมาแล้วมันก็สวยค่ะ แปลกดีเก๋ด้วย เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ก็เหมือนวงแขนทั่วๆไปค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ในส่วนที่ว่าเรา จับจีบเป็น เป็นถ่วงอะค่ะ เราจับจีบขึ้นข้างบนนะคะ แล้วให้เราก็เย็บ ได้ห่างๆไว้อะค่ะ เย็บให้โดยรอบเลย ในส่วนนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าแขนได้เลยค่ะ ในส่วนนี้เราก็ เขาเรียกอะไรนะ เอาไปรีดย่นซะก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเข้าแขนแล้วมันจะได้สวยเนี่ยค่ะ ตรงหัวแขนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จับได้เป็น เป็นถ่วง ถ่วงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ